โอ้บาดเบิดบาดเบิด
บัตรจอด
บาด
จอดที่
บาดเบิดโอ้บาดจอด โอ้แค่เยอะมันเป็นหยังผ่อนเฮือนจังลมเนาะ
อืม
ตะตอดตะตอดมาแต่ว่า
ตั้งรักอะไรเด้
เออ โอ้ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องปากไปครับวันนี้ เราอยู่กันทั้งหมดสี่คนครับบุตรเกิดศิลป์นะครับ
สวัสดีครับผมสักกลินมะขามเปียกครับผม
ขามเปียกนะครับ
ครับบุญกาฬสินธุ์ครับ
ยินข่าวบดีครับพี่น้องครับ หลังจากที่เขาไปชิดเบ็ดไปตกปลากันอยู่แม่น้ำมูลครับ ข่าวมาว่า
เซียนเซียนแม่น้ำมูลบ่
เซียนแม่น้ำมูลเพิ่นยังต๊อกนะครับรถล้มว่าซั่น หมุนเบิดว่าซั่น กูบอกแล้วมึงจะกินอย่ากินหลายอย่ากินหลาย
กาแฟไฟ
กาแฟไฟแล้วก็ซอยกินเนี่ยนั่น บุตรกระสินซอยกินครับญาติเมื่อบ่ได้ ป้ากันซอยกินพี่โจจักรินซอยกินเหล้ามันเบิดขวดหน่อยมันซื้อมา ตื่นเช้ามาแล้วกินข้าวว่าซั่นเรียบร้อยว่าซั่น
เอาอย่างซักก็ได้ในเรื่องเนาะ ครับเฮียโป้เริ่มมุก
หน้าแดงยิ่งเครื่องเลยมึงเนี่ย
บ่นิ่งแล้วครับ
เอออยู่บ่ได้เดี๋ยวพุ่นน่ะ
เฮียเฮียโป้เริ่มไม่ไหวแล้วครับ
โอ้
ได้ก็ห้องเฮียโป้อีกครับโอ้ยแหกไปเลย
นี่เด้นี่
แล้วพี่ต้องมาเลยไปจริง
เอาปลากัดปากนั่น
พอคุก พอคุก
ว่าว่าเช่าอีนี่นี่ เมาเลยนี่
บนต้องให้เราเซากินเลยนะนี่เขากินกันสามคนพอแล้ว
เดินพอแล้วเด้อ
เออบอกเลย
เนี่ยพี่วุฒิบอกว่าให้พอแล้ว
พอแล้วนะ
ให้พอแล้วเจ้าพอแล้ว โอเคไหม
โอเค
นอนเอบเนียบอยู่ป่าเขาเลยว่าซั่นลูกก็บ่ได้ว่าซั่นหัวหมุนบัดว่าซั่น มื้อเช้าก็โทรไปหาเพิ่น เพิ่นว่าบ่นะเพิ่นว่า บ่ได้ล้มนะเพิ่นว่าเนี่ยเกี่ยวเขาอยู่ก็เมียอยู่เพิ่นว่า ว้า ท่านบ่ล้มเขาก็สิสร้างกล้าเว้าเด้อสิไปเบิ่งครับพี่น้องครับมื้อนี้ ว่ามันแม่นความเขาเจ้าว่าบ่หรือมันตั๋ว เออกาแฟไฟเฮ็ดเสียนยังต๊อก อ้อใส่ปีนเผาครับมันจักเหียจักเบ็ดที่มันเอาไปเนาะ
เออคือพันผมมาเลย
พี่จะฟันหนุ่มๆก็เห็นเด้ เออแต่ตายเพิ่นแล้วครับรถบ่ล้มมันแม่นยังต๊อก รถเพิ่นจะได้ขายถิ่มเนาะมวนบรรทำ นะไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับว่า จะแม่นอัน ที่จังเขาซาเขาลือมาให้ฟังบ่ว่ายังต๊อกพารถล้มว่าซั่น ไปไปเบิ่งกันครับ เขาชูปืนมานักแข่งเลย
มือเอาแลนน้ำมาไปผูกวันไล่จับโจร
รถไม่ไรมาที่บอลเนาะเขาโค้งโอ้ว่าบวกยังบิดหนีเขา
วิทนี้เชิดหน้าใส่เสย
ขึ้นทางดำเลยนี่กำลังกลับรถ พูดเดี๋ยวไปที่ถนนสวนอัง สุดยอด
เฮ็ดคือเลย
ไปเลยครับไปเลยครับ
ย่างไว้ไว้ไว้
อย่างนี้เลยครับอย่างนี้แล้วอย่างนี้แล้ว
บ้านนี้ว่าเกี่ยวของซอยเมีย
เยี่ยมแม่มันยังเหมือนที่เขาเขา ตาพี่โพนอยู่
เส้นนานะเส้นนาเราไปทุก
ไปลงไปเอา ครับ มามาเดี๋ยวข้ามมันก็ล่มบ่งั้นอยู่บ่
จากอยู่ใส่รถลงไปจะไปเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเลย
ใช่แล้ว จ่าโทษว่า
บาดเบิดหัว
โอ้ย
คือสิซุบลงปลาขากกันนะ
งาน
เฮ้ย
บัวงานอยู่ข้าข้างทางมัน
เออ
ห่า
เดี๋ยวเข้ามาหัวแตกเสียหัวแตกเสีย
จักอยู่ใส่หัวแตก
ข้าวร้อยดิคุ้มร้อยดิเห็น
โอ้ยบ่ได้ยอมมันปวก หัวแตกครับ
ลมอีดีอยู่บ่
หมัว รถหากุกมาอันฮะอันงานอยู่ข้าห่างมาสิ
เนี่ย
มันเมาเนี่ยมันเตะเขาปานอยู่ค่ะ
ว่าเลยห้าฮักอยู่บ่นี่บ่
<laughs>
โอ้ใครอยู่บ่ลองเฮียงโอ้บาดเบิดบาดเบิด
บัตรจอด
บาด
จอดที่
บาดเบิดโอ้บาดจอด โอ้ใครอยู่บ่เป็นหยังผ่อนเฮือนจังลมเนาะ
อืม
มันก็ล่มเสียเสียที่แห้ง
ตะตอดตะตอดมาแต่ว่า
แห้งตั้งรักอะไรเด้
เออ โอ้ หัดฐาน
อ่อน มึกต่อยไปตัวคาวัด
ไปหุ่นไปตามไม่
อ๋อ
ใส่เกี่ยวเขาใส่เมียอยู่สิจังนี่
คุณนี่ให้อันตัวหิมทางนะ
โอ้พุ่นบ่
เออตาเขา
ตาเขาสิบ่
ตาสิตัวขัดฝนตกมาจังสิ
ได้มาค่อยไปกันนะ เกี่ยวเขาได้แล้วนี่
เกี่ยวดำเหลืองเนี่ย
มาครับมา หลบมาเยอะๆครับหลบอยู่นี่ จอด เอาไปอยู่ ใครอยู่มาหอนเฮือนเนาะ ข่าวเขาก็ซาเขาเดือดเดี๋ยวเสร็จรับเลยว่าเสร็จ หัวแตกหัวแจนม้วนมัดว่าเสร็จเขาว่า เออ แสดงว่า มันแห้งมาไหน
เดี๋ยวงานก็ผ่าน
หืมหืมหืม
ดาดที่ซื้อ
ล่มอยู่เข้ามา
แต่ว่าก็ล่มอยู่วันซะ
บ่น่ารถบ่ได้ลงบ่ได้เป็นหยัง
โอ้โหสูบไปให้หน้าซื้อบ่ เกิดจินวะ สอนได้แล้วนะสอนได้ไปเลย
เว้นน่ะ
สอนสอนสูตรขับรถเมาแล้วขับรถให้ให้บอกเขาหน่อยนะ
ให้ เวลาขับรถต้องมีสติครับ
นี่
ห้าม
สติ
มันก็สติปันน่ะตัวอะไร
ห้ามคิดอย่างอื่น
เว้นจาก
ไม่ใช่แบบ
เว้นจากน้ำจากลุ่ม
เนี่ยไม่ใช่แล้วนะ นึกว่าเขาเกี่ยว เออเออเขายังนี่
เขาดอ
โอ้เขาดอ เอาคือรีบ มันมันจะได้กินยังมั้งนะ ก็จะเม็ดรีบแต่มันพ่อปุ๋ยบ่
บ่ได้มันเป็นน้ำ
ยังให้เงินค่าปุ๋ยไปยุ่มในบ้านนี่บ่ได้ว่าสิขวด
บ่แล้ว
นี่มันมีหนหมากพี่น้องบ่ได้ว่าเลย เห็นไหม
ยายเราเป็นคนถึงเมื่อวานเอง เขาจะซื้อปุ๋ยยังเดี๋ยว
บอกแล้วว่าใส่ตากระต่ายมันมีหนหมาก ดีเบิด
ไก่ก็ใส่ว่าจักอิหยัง
เนี่ย
ขี่ไก่ก็ใส่กับบ่งาม มันเป็นน้ำอิหยัง
มันมีหนหมากนี่
เป็นแม่ เป็นเม็ด ด่ น้ำดำเนี่ย
อืม
ก่อนเลย
เขาว่าเต็ม
เกี่ยวแล้ววันนี้เกี่ยวแล้ววันนี้
หมดแล้วมอเตอร์วีเดียวนึง
พี่วุฒิมีสูตรสอนเกี่ยวข้าวไหม
เดี๋ยวผม
เกี่ยวเหมือนที่
เกี่ยวเป็นเดือนนะครับ
เกี่ยวเป็นเดือนโอ้
แต่ก่อน
เกี่ยวมือใช่ไหม
ใช่ครับอยู่อยู่อ่าตอนอยู่
อากาศที่ฐาน
เกี่ยวไก่แหละ
เกี่ยว
เวลาไปเกี่ยวโกเอ็มที่นั่น
มันต้องมีท่านะครับ
ถ้าอย่างนี้เกี่ยวก้ม
ครับขาต้อง
โอ้ขาต้องสาวอย่างนี้
โอ้ขันยากมาก
เอวเราต้องรักษาเอวไว้
ต้องย่อลงนิดนึง
ถ้าก้ม
ถ้าก้มนี่
เอวเสีย
เอวจะเสีย
ครับ
ต้องอย่างนี้
ครับ
เอามันจะไม่เสียเข่าเหรอ
ก็ต้องต้องดูระยะระยะ
เข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าจะกินแต่ไฟไฟแล้ว
โอ้ย
ดูวัดกระจินนี่มีสูตรทุกอย่างตั้งแต่ตกปลา
ครับ
เกี่ยวเขา
ใช่
การขับมอเตอร์ไซค์นี่คือประมาทไม่ได้เลย
แม้วินาทีเดียวก็ไม่ได้ครับ
อย่างเงี้ยวินาทีเราก็พลาดได้
ครับ
แค่งวกมาที่หันมาทีนี้ก็ต้นยูคาแล้ว
ใช่ครับ
หามุนวัดเลย
เฮียเนาะเฮียเรื่องถุงกระโพก
แล้วกระโพกกระเทียมเหรอกระโพกแตกเบิดบ่
บ่ หมดแดกจะไปไหนก็ย้อนเยอะ
เกี่ยวพรรษา
เกี่ยวเขารอเดี๋ยวก็สิอัดน้ำใส่เพราะมีปลาปล่อยอยู่นี้
คือจิยางเนาะ
ปลาตะเพียน
ยางนี่
ปล่อยอยู่บ่ปล่อย
ปล่อย
บักกระโพกยังอยู่เขาจะให้ลม จั่วพรรษามันซื้อบักกระโพกมาเต็มถุงกลัวมันหนักน้ำบักกระโพกกันนะ
ซื้อให้ร้านเดียวเลย เอ้าที่มาหันมันก็บ่เด่นนะ
สีเนาะคนแห่ง
มันก็ไปฝุ่นหาแม่นอยู่มันน่ะเกีย
บ่
รถเขาปลาเลย
มาว่าสิเดียวบ่นี่ให้นี่
บ่แล้วหรอกมันเพราะมันเบิดหม่องกลาง
เดียวสองคนบ่
ครับ ก็ต้องเฮ็ดลักมาใส่อีกแม่สิจักตอก หน่อย
อันนี้สิได้เกี่ยวยังไงซั่นนี่
โอ้ยอันนี้มันเขาก็ขอคนนี้
นี่มันสมกันได้ให้เดียวร่วมมิตรตัวนี้
จักเดี๋ยวใหญ่อำเราเฮ็ดแล้วได้ร่วมมิตรไปเลย
แจ็คคนนี้เขาเจ้า
เออ
มึงใส่กันมุนปุ้ย
มูลปานเต้เฮ็ดเลย
เขาเรียกทีนวัน
นี่เป็นยังไงเมื่อกระสิน
ไม่ได้ครับ
ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
มันไห่เดียวกันนี่มัน สองยี่ห้อเลยนะ
ไม่ได้
ช่วงนี้หอเลย
ปลา โอ้สูตรยังต๊อกนะครับให้เดียวครับ
ให้เดียว
ว่าจะเขาจะเขา
ใส่ซอง
ว่าจะเขาเขาดอ
เขาดอเขาก็ขอ
ทูทูอินวันครับ
ทูยินวันครับ
ว่าจะเอาเขาเจ้าใส่น้ำอีกอยู่เลย
เออคือเห็นกาแฟป่ะครับทูยินวันที่ช่องเดียวนี่
ข้างหน้า
จะกินนั่งเลือกเอา
ใครเยอะว่าปูข้าวเจ้าข้าวเหนียวใส่กันเนาะนี่
มาไม่ได้ ถ้าแบ่งเครื่องกันสิ
มันแมน
แบ่งเครื่องนึงต้องสามเท่าไหร่อันนี้ตั้งกลางตั้งของแม่ จับกันเบิด การเกี่ยวถึงฝีมือเนี่ยได้เป็นบ่
บ่ว่าแล้ว
ถ้าอยู่มันบ่สุกพร้อมกันมาถ้าสุกพร้อมกันมันมันได้เฮ็ดเลย
เขาเขาล้อเขาเขาก็ขอมันคนละเทืออยู่แล้ว
เอาไปสีหนึ่งมาแล้วก็มองอ่อนมองแข็ง
มาตรฐาน นี่ปลาอยู่เนาะ
แม่นครับมีปลานิ่นปลานิ่นสองถุงปลาตะเพียนห้าถุง
โอ้เปียงน้ำใส่บัดนี้
ครับ เกี่ยวเขาเกี่ยวเขาดอออกก็สิอัดน้ำใส่มัน
สีย่างบ่ล่ะ
ยัง
เดี๋ยวเขาจะมากินปลาหน้ายังต๊อก ทำไมใหญ่แล้วเกี่ยวเขาแล้วเนาะ
แม่นครับว่าช่วงก่อน แต่เขากำลังอันพ่อหมอคงเอาเบ็ดมาใส่รองมึงแล้ว
เออเป็นจังได
ปลาตะเพียนข้ามองสี่เส้นห้าเส้น
เออ
ปลานิ่นคือกัน
ตัวใหญ่
บ่ได้เกลือหัวอาหารมันเด้ครับ
โอ้เกลือยังเส้น
ปล่อยธรรมชาติจังซี่แหล้ว
โอ้เขียวมักมักปลาธรรมชาติ
ใครอยู่ว่ามันเกี่ยวเขา
เดี๋ยวเสียงอุดกระสินน้ำเบ็ดฝรั่งมาตี
เออ
ปลาเขาเลย
เออตีว่า
นี่สูตรอีกเลย <coughs> ไป สรุปแล้วก็ <coughs> รถล้มอยู่ที่บ่เป็นหยังครับบ่แม่นรถล้มหรอก
โอ้ยงาใหม่ฮะฮะงาใหม่
งาใหม่ฮะอืมหัวซุปเขา หัวอยู่ค่ะ
เนี่ย
เขาที่เรียกว่ามันลงปลาเขาที่มุนเบิด
บ่แล้วเพราะว่างาใหม่ ปลา ตบตามันหมดละเออเมื่อประคองรถสิ
เดี๋ยวว่าไปแล้วครับวันนี้ให้ตอกเกี่ยวเขาเนาะเกี่ยวมันเดียว สาม เดี๋ยว
เด็กไม่ต้องลงวะเนี่ย
เราจะไปผลแล้วอันนั้น ถ้าโทษอะไรลงสู่พังผลที่
โอ้
ผมเคยเอาปลาใหญ่ขึ้น
ชื่ออยู่
ก็แฮมายืม
ฮะ
ก็แฮเอ็นไม่ยืมนะ
จะว่าจะได้จะติดเด็กกับบันเนี่ย
อ๋อกับแขนสองเนี่ย
น้ำขึ้นว่าน้ำขึ้น
ตัวกันคือวันนี้มันขึ้นมาเข้ามานี่เยอะ
มันขึ้นห้องกับอ่านลงเลย
เดี๋ยวถ่ายทำนี่ไงว่าว่าผมก็ดีนะ อ่ะนี่ครับ คลิปนี้ก็มาสอบถามเบิ้นนะครับว่าสรุปแล้วครับ รถหากกใหม่ซื้อ
แม่นครับ
มาเสียบ นะครับว่าวุฒิกระสินเราเป็นห่วงก็ซักกะลิ้นมาถามข่าวเบิ้ง
ประคองรถติงาใหม่ปัดตา
เพราะว่าเปียกน้ำกันนะ
แต่มันบ่ล่มเพราะ
ไม่
สั่งพอดี
ท่านมันนั้น บุญกระสินก็บ่ซอยกินนี่แต่นักเลยเด้
นักเนี่ย <laughs> ยานมาบ่ได้อยู่
อืม เดี๋ยว
มีการต้องยอมรับ ต้องต้องยอมรับ ไม่ได้
เดี๋ยวอ่ะปลอดภัยก็ดีแล้ว
ครับผม
ทีหลังอย่าทำ
ครับ
ไม่ไหวอย่าฝืน
<laughs> นอนจอดนอนเด้อ
เดี๋ยวนะคลิปนี้ครับมาสอบถามยามข่าวยังต่อครับหรือตกเป็นหยัง นี่มันเกี่ยวเขาไปซะก่อน
ครับผม
เดี๋ยวหัวหน้าจะพาไปชีดเบ็ดไหม
ครับ
อืมสำหรับคลิปนี้นะครับ จักรินพุทธกระสินผมยังต่อครับอำลาพาจากพี่น้องไปสำเร็จนะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั
สวัสดีครับ
อย่าลืม
บ
กด subscribe เป็นมากดช่องกอกแต้สตูดิโอนะครับผมสวัสดีครับ
แก้ว
นี่จะพาไปใช้เบ็ด